All that you should do is to give me more time and contemplation. Why don't you just give me
อยากให้คุณเปิดใจกับเพลงที่ไม่เคยฟังดูบ้าง
รู้สึกมันเป็นแบบว่า เหมือนพื้นที่ลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยแบบว่า เหมือนทำอะไรก็ได้ศิลปินอยากทำอะไรก็ได้ครับ ไม่มีคนคาดหวังอะไรมาก ก็ผ่านช่วง ลำบากมาเยอะเหมือนกันแบบว่าก็ลองผิดลองถูกมาเยอะมากแบบว่าแต่แต่ก็สนุกนะแบบว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเลยเราเรารู้สึกเราไม่คาดหวังเลยว่าคนจะแบบ ฟังเยอะหรือน้อยเท่าไหร่สักเท่าไหร่เพราะว่า วันหนึ่งถ้ามันแบบ แค่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเดี๋ยวพอเราทำออกมาเดี๋ยวมันก็มีคนชอบเองอะไรเงี้ย สื่อสารสิ่งที่เราอยากพูดออกมา มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่อยากให้คน เข้าใจสักเท่าไหร่ หมายถึงว่า คือเป็นเรื่องที่เรากำลังอินอยู่หรืออะไรอย่างนี้ แล้วถ้าทุกคนเขาฟังแล้วเขารู้สึกอินตาม มันก็เป็น เป็นเหมือนกำไรอะไรอย่างนี้ด้วยมากกว่า อะไรอย่างนี้ครับ แล้วถ้าเราแบบอินจริงๆ เวลาเราทำงานออกมา มัน มันจะมีความแบบความเจ๋งอยู่อะไรเงี้ย เพราะเราแบบ ตั้งใจกับมันจริงๆหรืออะไรเงี้ย
คือมันก็มีไว้สำหรับคนที่แบบอยากเป็นศิลปินเนาะนักร้องแล้วก็ ที่แบบว่า ยัง ไม่มีค่ายของตัวเองแบบอยากให้ตัวเองเอาเป็นจุดเริ่มต้นของ ของการที่ทำให้ตัวเองเป็นนักร้องอะไรประมาณนี้
ก็ เอ่อ น่าจะเป็นดนตรีทางเลือกหรือเปล่าครับ แล้วก็ทำแบบที่ตัวเองชอบ
ว่าการสื่อสารเขาก็ ตรงไปตรงมาดีค่ะ ก็คืออาจจะไม่ได้อิง อิงทาง อ่ากฎหมายหรืออะไรมากค่ะนะคะอิงกับกระแสสังคมหรืออะไรมาเป็นความเรียวในการสร้างผลงาน ค่ะ
พวกนั่นแหละเทียนไขแล้วก็แบบว่าอ่าเพลงแก้มน้องนางอะไรนั้นด้วย
อ๋อ
ของเอ่อพวก Banana Records อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เอ่อ ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไรค่ะ อาจจะผ่าน ๆ หู แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่า เฮ้ย ติดหูดี แล้วก็ฟังบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ฟัง
ก็สำหรับคนที่ทำเพลงนี้ก็ ครับก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับก็มีคนฟังครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น จุดเริ่มต้นของที่ทำให้เราเป็นศิลปินด้วย
ก็ สู้ๆครับก็ทำต่อไป น่าจะเป็นตัวเองแล้ว
เอ่อ อยากให้เขา มีผลงานเพลง พัฒนาเพลงในทางที่มันสร้างสรรค์ต่อไปครับ แบบสร้างมาเพื่อ เอ่อ ความบันเทิง สร้างมาเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีครับ ที่ไม่ใช่แบบทางลบ